ขันทีคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์จีน แต่ว่าปัจจุบันยังมีอยู่ไหมนะ ทุกคนรู้จักขันทีหรือว่าเคยได้ยินเรื่องราวของขันทีมาจากที่ไหนกันบ้าง เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเหมือนผมที่ได้ดูหนังจีนย้อนยุคสมัยที่เราเป็นเด็กๆ คือเรียกว่าอยู่ในแทบทุกเรื่องอ่ะ ถ้ามีฮ่องเต้ก็ต้องมีขันที ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยเราดูเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอโตแล้วเนี่ยก็เกิดความสงสัยเกิดเป็นคำถามเยอะเลย ว่าขันทีพวกนี้เขาจะใช้ชีวิตยังไงกันนะ รวมถึงเขายังมีอารมณ์ทางเพศกันอยู่ไหม แล้วแก่แล้วเกษียณไปแล้วเนี่ยจะทำยังไง รวมถึงจะฉี่ยังไงด้วยเนี่ย คือสงสัยเยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นผู้ชายด้วยมั้ง แต่ก็เชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยก็คงสงสัยไม่แพ้กัน ซึ่งจริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการตอนหรือว่าตัดอวัยวะเพศเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องโหดร้ายเหมือนกันนะ คืออันเนี้ยไม่ได้นับถึงเรื่องของการแปลงเพศนะ วันนี้ก็เลยอยากจะรู้เรื่องนี้แหละ ก็คือไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว และจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง โดยจะเริ่มต้นจากชายผู้ถูกขนานนามว่าเป็นขันทีคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์จีน และทุกคนครับก่อนที่จะไปฟัง ถ้าคิดว่าคอนเทนต์เนี้ยมันน่าสนใจพอ รบกวนกดติดตามกด subscribe ให้หน่อยนะ เป็นหนึ่งในน้ำหล่อเลี้ยงของช่องนี้ให้หน่อยนะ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  และนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะเล่าใน TheHardcoreStory เรื่องโหดแต่มีสาระใน episode นี้ คำถามแรกเลยว่าขันทีคนสุดท้ายคือใคร แล้วยังมีชีวิตอยู่ไหม คือตอบตรงนี้เลยว่าไม่ คือเสียชีวิตไปเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก นี่เอง คือถือว่าไม่นานเลยนะ คือประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้วอ่ะ คือถ้าเทียบกับประวัติศาสตร์ขันทีที่เรียกว่ามีมานับพันๆปีอ่ะ คือขันทีคนสุดท้ายผู้นี้มีชื่อว่าซุนเย่าทิง คือตอนที่เขาตายอ่ะเขามีอายุถึง เก้าสิบสี่ ปีเลยนะ ถือว่าอายุยืนมากๆ คืออย่างหนึ่งที่รู้ได้ทันทีเลยก็คือการโดนตอนเนี่ยไม่ได้ทำให้ตายไวหรือว่าอายุสั้น ถ้าดูจากลุงขันทีคนเนี้ย คือซุนเย่าทิงคนเนี้ยครับเขาเกิดในปี หนึ่งเก้าศูนย์สอง ในเมืองที่เรียกว่าเทียนจิน ครอบครัวเขาเป็นชาวนาที่เรียกว่าโคตรยากจนน่ะ แล้วก็เหตุผลเนี่ยแหละ เมื่อซุนอายุได้แปดขวบ พ่อกับลุงของเขาก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะให้เขาอ่ะไปรับใช้เป็นขันทีในวัง คืออย่างน้อยก็ให้ไปอยู่ในวังเป็นข้ารับใช้ ก็ยังดีกว่าอยู่แบบอดตายไม่มีอะไรจะกิน คือจริงๆการเป็นขันทีเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับการยกระดับชีวิตของคนจนหรือว่าคนชนชั้นล่าง ซึ่งแน่นอนการเป็นขันทีมันก็ต้องโดนตอนใช่ไหม ซึ่งคนที่มาทำการตอนกล่องดวงใจของซุนเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือพ่อกับลุงของเขาเนี่ยแหละ ที่ใช้มีดตัดกล่องดวงใจของเขา หลังจากนั้นก็เอาไปผัดในกระทะ ก่อนที่จะเอาไปห่อกับกระดาษเคลือบน้ำมัน หลังจากนั้นก็เอาไปใส่กล่องเก็บไว้เป็นอย่างดี คือก็ไม่แน่ใจว่าทำไมต้องเอาไปผัดกับกระทะด้วยนะ มันก็ฟังดูแปลกๆนะ คือผมพยายามหาข้อมูลแล้วแต่ก็ไม่เจอ แต่ก็ไปเจอข้อมูลจริงๆที่เป็นขั้นตอนหรือว่าวิธีการที่เขาตอนขันทีกันจริงๆในวัง ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ ซุนใช้เวลาไม่นานในการพักฟื้น หลังจากนั้นเขาก็ถูกส่งไปเป็นขันทีภายในพระราชวังต้องห้ามที่กรุงปักกิ่ง ซึ่งจะบอกว่าเขาเป็นความหวังของหมู่บ้านของครอบครัวเลยก็ไม่ผิดนัก ทั้งในเรื่องเงินทองที่ครอบครัวจะได้รับ และก็อนาคตที่สดใสของซุนเอง คืออย่างน้อยก็สดใสกว่าการเป็นลูกชาวนาจนๆน่ะพ่อกับลุงเขาก็คงคิดแบบนั้นแต่จะเรียกว่าโชคชะตาเล่นตลกหรือว่าโคตรซวยก็ได้เพราะหลังจากที่ซุนเนี่ยได้เข้ามาเป็นขันทีรับใช้ในพระราชวังต้องห้ามสุดอลังการเรียกว่าเป็นความฝันของใครหลายๆคนน่ะก็เกิดการปฏิวัติขึ้นก็คือการปฏิวัติที่เรียกว่าซินไห่คืออธิบายสั้นๆก็คือเป็นการปฏิวัติโค่นล้มจักรพรรดิรวมถึงราชวงศ์ชิงราชวงศ์สุดท้ายที่ได้ปกครองจีนก็เรียกว่าเป็นอันล่มสลายแล้วก็แน่นอนไอ้ระบบระบอบขันทีเนี่ยมันก็อวสานไปด้วยสวยโคตรๆไหมล่ะเพิ่งโดนตอนยังไม่ทันไรอ่ะแผลยังไม่หายเจ็บเลยมั้งถึงแม้ว่าจีนจะกลายเป็นระบบสาธารณรัฐไปแล้วแต่ซุนเขาก็ยังยืนยันที่จะทำหน้าที่ตามเดิมก็คือคอยปฏิบัติรับใช้จักรพรรดิปูยีแล้วก็ราชวงศ์ที่ตอนนี้ไม่ได้มีตำแหน่งจักรพรรดิหรือว่าตำแหน่งใดๆแล้วแต่รัฐบาลก็ยังอนุญาตให้สามารถอยู่ในพระราชวังต้องห้ามตามเดิมได้โดยรัฐบาลจะจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้หมายถึงจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้อดีตจักรพรรดินะนะส่วนเหล่าบรรดาขันทีเนี่ยจะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ดูทรงแล้วก็ไม่น่าได้อะแต่ก็ดูเหมือนว่าเรื่องเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นสำหรับซุนสักเท่าไหร่เพราะต่อมาอดีตจักรพรรดิปูยีและราชวงศ์ก็ถูกเนรเทศออกจากพระราชวังต้องห้ามแต่ซุนก็ยังตามไปรับใช้ปฏิบัติต่อก็คือเรียกว่าเป็นทาสรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของแท้ซึ่งเขาก็ทำแบบนั้นอยู่แบบนั้นนานถึงหกปีเลยนะจนมาถึงในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ซุนก็เริ่มมีปัญหาสุขภาพซุนก็เลยตัดสินใจขอลาจากอดีตจักรพรรดิแล้วก็อดีตราชวงศ์ต่างๆเดินทางกลับมาที่กรุงปักกิ่งบ้านเกิดของเขาคือแน่นอนถ้าเป็นระบบปกติคือยังมีจักรพรรดิหรือว่ามีฮ่องเต้อะไรแบบนี้การลากลับบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากหรือว่าเป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะส่วนหนึ่งของการเป็นขันทีนอกจากจะไม่อยากให้ไปยุ่งกับพวกนางสนมนางในแล้วก็ไม่อยากให้ขันทีนั้นมีครอบครัวที่จะต้องห่วงหน้าพะวงหลังอารมณ์ประมาณว่าจะได้ทุ่มเทกับงานสนองเบื้องยุคลบาทได้อย่างเต็มที่แต่การลาออกของยุนก็เรียกว่าไม่ได้มีฐานะที่เป็นขันทีอย่างเป็นทางการและการรับใช้เจ้านายที่ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์เรียกว่าเป็นแค่อดีตจักรพรรดิซึ่งอยู่ในจุดดำดิ่งของชีวิตด้วยซ้ำก็คงไม่ได้มีเงินหรือว่ามีเบี้ยเลี้ยงให้กับเขามากนักมันก็เลยทำให้ซุนเนี่ยมีชีวิตที่ยากลำบากมากแม้เขาจะกลับมาที่บ้านเกิดแล้วก็ตามจนในที่สุดเขาต้องไปขออาศัยอยู่ที่วัดแต่ถึงแม้ว่าชีวิตเขาจะยากลำบากแค่ไหนแต่มีอยู่หนึ่งสิ่งที่เขาเก็บรักษาอย่างดียิ่งกว่าชีวิตซึ่งเดาไม่ยากเลยนั่นก็คือกล่องใส่กล่องดวงใจของเขาแต่ความซวยของซุนเนี่ยยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้คือในปี หนึ่งเก้าหกหก จีนมีการปฏิวัติวัฒนธรรมขึ้นแบบที่เราเคยได้ยินกันนั่นแหละก็ได้มีพวกเรดการ์ดบุกเข้ามาในที่พักของซุนแล้วก็นำกล่องใส่กล่องดวงใจของเขาที่เปรียบเสมือนชีวิตของอดีตขันทีผู้นี้เอาไปเผาคืออธิบายเพิ่มเติมแบบนี้คนจีนเขาจะมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าร่างกายเส้นผมหรือว่าผิวหนังเป็นสมบัติล้ำค่าที่พ่อแม่มอบให้จึงต้องดูแลรักษามันเป็นอย่างดีก็เช่นเดียวกับส่วนนั้นของขันทีนั่นแหละเมื่อถูกตอนแล้วก็จะเก็บอวัยวะชิ้นสำคัญนี้เป็นอย่างดีเรียกว่าเป็นของรักของหวงเก็บไว้ในกล่องอย่างดีที่สุดบางก็วางไว้บนหลังคาหรือบางคนก็นำไปวางรวมไว้กับศาลบรรพบุรุษแต่ถ้าถามว่าทำไมพวกเรดการ์ดต้องเอากล่องดวงใจของเขาไปเผาด้วย คำตอบคือเย็นชามากครับ เพราะว่าซุนเย่าถิงอดีตขันทีผู้นี้เปรียบเสมือนเศษซากของวัฒนธรรมเก่าที่ต้องกำจัดให้สิ้น ซุนต้องอยู่กับความเสียใจแบบทุกข์ทรมานนะ คือเรียกว่าอยู่แบบตายทั้งเป็น จนมาถึงในปี หนึ่งเก้าหกหก หรือว่าประมาณ สามสิบ ปีต่อมา ซุนก็ได้เสียชีวิตในวัย เก้าสิบสี่ ปีตามที่ได้บอกไป เป็นการปิดฉากขันทีคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์จีนอย่างเป็นทางการนี่ก็คือเรื่องของซุนเย่าถิง ขันทีคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์จีน นี่เรียกว่าเล่าให้สั้นที่สุด เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังสงสัยและหาข้อมูลมาแล้ว อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังต่อ คือถ้าใครอยากรู้ต่อว่าขันทีเมื่อโดนตอนแล้ว เขายังมีอารมณ์ทางเพศอยู่ไหม หรือว่าวิธีการความพยายามของขันทีที่จะทำให้อวัยวะส่วนนั้นงอกออกมาอีกครั้ง เขาทำกันยังไงคือเรื่องที่เล่าไปแล้วก็คือขันทีคนสุดท้ายใช่ไหม ซึ่งแน่นอนมันต้องมีคำถามต่อว่าแล้วขันทีคนแรกคือใคร คือขันทีคนแรกเนี่ยก็ไม่ได้มีบันทึกไว้อย่างเป็นทางการนะนะ แต่นักวิชาการก็เชื่อว่าการตอนมนุษย์แบบเจตนาเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมียแล้ว แต่รายละเอียดก็เป็นได้แค่การคาดเดาการคาดคะเนเท่านั้น คือก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าย้อนกลับไปมันก็เกิน สี่พัน ปีแล้วอะคงไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้น แต่ที่แน่ๆนั่นหมายความว่าขันทีไม่ได้มีเฉพาะในประเทศจีน คือในฐานะเด็กที่โตมากับหนังจีนก็เข้าใจแบบนั้นมาตลอดเว้ย แต่จริงๆแล้วขันทีหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือยูนุก มันอยู่ในหลากหลายวัฒนธรรมโบราณเลย หรือในประเทศไทยเองเนี่ยก็คาดเดาว่าในสมัยอยุธยา มีการเดินทางเข้ามาของขันทีสัญชาติเปอร์เซีย ที่ถูกเรียกกันว่านักเทศขันที แต่จะขอไม่ลงรายละเอียดละกัน เพราะว่าข้อมูลมันก็ยังคลุมเครืออยู่ประมาณนึง เอาเฉพาะขันทีในประเทศจีนละกัน เพราะว่าน่าจะเป็นที่รู้จักที่สุดแล้วล่ะ ซึ่งแม้แต่ในประเทศจีนเองเนี่ยก็ยังมีความไม่แน่ชัดว่าขันทีเนี่ยมันเริ่มต้นมายังไงซึ่งบางก็ว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นการลงโทษเฉลยศึก หรือว่าอาชญากรอะไรประมาณนี้ในยุคสมัยหนึ่ง และมันก็ได้กลายมาเป็นเส้นทางหรือว่าเป็นบันไดในการไต่เต้าของคนชนชั้นล่าง ให้ก้าวขึ้นมามีหน้ามีตาเป็นที่นับถือบ้าง หรือถ้าโชคดีก็อาจจะได้มีโอกาสรับใช้จักรพรรดิหรือว่าฮ่องเต้แบบใกล้ชิด มีส่วนในการตัดสินใจเรื่องสำคัญต่างๆของบ้านเมือง แบบที่เราเห็นกันในหนังจีนนั่นแหละ ซึ่งก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียอวัยวะสำคัญนั่นแหละ แต่ทุกคนผมเองก็เพิ่งรู้ว่าการตอนของขันทีเนี่ยมันแบ่งออกเป็นประเภทด้วยนะ คือถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ยประเภทของขันทีแบ่งตามลักษณะการตอน ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ แบบแรกก็คือตัดเฉพาะบริเวณอัณฑะเพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกทางเพศ ส่วนแบบที่สองก็จะตัดเฉพาะองคชาตหรือว่าลึง ซึ่งอันเนี้ยก็ยังทำให้มีความรู้สึกมีความต้องการทางเพศอยู่บ้าง และร่างกายก็ยังคงกำยำแข็งแรงแบบผู้ชายอยู่ ซึ่งเอาไว้ใช้งานบางอย่างที่จำเป็นต้องอาศัยแรง และประเภทสุดท้ายก็คือตอนทั้งหมดไม่ให้เหลือ ซึ่งก็จะสูญเสียความเป็นชายในทันที เพราะไม่ได้มีอวัยวะที่จะไปผลิตฮอร์โมนเพศชายแล้ว ก็จะทำให้เสียงนั้นมีความแหลมสูง หรือว่าร่างกายก็จะแตกต่างจากชายแท้ๆ ที่อาจจะมีพละกำลังมีความกำยำน้อยกว่า ซึ่งอาจจะสงสัยว่าไอ้ประเภทสุดท้ายเนี่ยมันน่าจะไม่มีใครอยากทำหรือเปล่า คือตัดออกหมดเลยอ่ะ มันก็น่าจะใช้ชีวิตได้ลำบากกว่า แต่มันคือการสูญเสียที่มากกว่า เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่มากกว่าเช่นกัน เพราะขันทีประเภทนี้จะถือว่าเป็นขันทีชั้นสูง มีสิทธิ์เข้าถึงฝ่ายในพระราชฐานได้โดยสะดวก เพราะหมดสิ้นความเป็นชายโดยสิ้นเชิงแล้ว คือในเขตพระราชฐานอย่างที่เรารู้กัน ก็จะเต็มไปด้วยผู้หญิง สาวๆนางสนมทั้งหลายนี่แหละ รวมถึงมีโอกาสใกล้ชิดจักรพรรดิพูดง่ายๆก็คือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นมากขึ้น แต่สองแบบแรกเขาจะเรียกว่าขันทีชั้นต่ำ เพราะยังมีความเป็นชายอยู่ มีพละกำลังเหมือนกับชายทั่วๆไป เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้าไปในพระราชฐานชั้นในสักเท่าไหร่ จึงไม่ค่อยได้มีโอกาสสร้างความดีความชอบ พูดง่ายๆก็คือเลียแข้งเลียขาฮ่องเต้นั่นแหละ จริงๆพอเจอคำอธิบายแบบนี้ก็เก็ตเลยนะ ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะเลือกแบบไหน เลือกไม่ได้อะ ทีนี้มาในส่วนของการเตรียมตัวกันบ้าง คือเหล่าบรรดาว่าที่ขันทีหรือว่าคนที่จะทำการตอนเนี่ยต้องอดอาหารทุกชนิดอย่างน้อย สาม วัน และเมื่อถึงเวลาผ่าตัดว่าที่ขันทีก็ต้องนอนบนเตียงพิเศษที่มีห่วงแขนขายึดทั้งสี่ข้าง เพราะระหว่างการผ่าตัดนั้นไม่มีการใช้ยาสลบหรือว่ายาชา เพราะต้องการให้ผู้เข้าร่วมพิธีมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาทั้งนี้เพื่อพิสูจน์ว่ามีความตั้งใจที่จะเป็นขันทีอย่างแท้จริง โคตรแมนอะและความโหดก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่อง คือหลังจากที่ชึบไปแล้วเลือดกระฉูดแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาแผ่นโลหะร้อนๆเนี่ยก็คือไปเผาไฟมาก่อนนะมาจี้ที่แผลเพื่อเป็นการห้ามเลือด หลังจากนั้นก็จะใช้แอลกอฮอล์หรือว่าเหล้าราดลงไปที่แผลเพื่อเป็นการฆ่าเชื้ออีกที คือจะถึงยังไงก็เหอะก็นึกภาพไม่ออกจริงๆ คือการแพทย์ณตอนนั้นคือแน่นอนมันไม่ได้ทันสมัยเท่าตอนนี้ แต่นี่มันคือการตัดอวัยวะ ถ้าพูดง่ายๆมันคือการผ่าตัดใหญ่เลยนะ มันยังไงกันเนี่ยคงเจ็บแบบสุดชีวิตอะแล้วหลังผ่าตัดเนี่ยจะฉี่ยังไงอะคือจากข้อมูลบอกว่าเมื่อแผลเริ่มสมานแล้วเนี่ยเขาก็จะยัดท่อเหล็กเล็กๆเข้าไป หรือบางทีก็เป็นไม้ไผ่หรือว่าฟาง หรือสำหรับกลุ่มที่สองเนี่ยที่ยังมีความรู้สึกความต้องการทางเพศอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนท่อเล็กๆที่ช่วยขับอสุจิออกมา ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คืออวัยวะเพศเทียมนี่แหละ มันก็จะมีวิวัฒนาการตามยุคตามสมัยนะ คือช่วงยุคแรกๆก็อาจจะเถื่อนๆหน่อยอะคือโดยส่วนมากการตอนเพื่อจะเป็นขันทีเขาก็จะตอนกันตั้งแต่เด็กๆก่อนที่จะถึงวัยเจริญพันธุ์เหมือนอย่างที่ได้เล่าไปแหละว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่เป็นคนจนหรือว่าคนชนชั้นล่างก็อยากจะส่งลูกของตัวเองนั้นเข้ามารับใช้จักรพรรดิเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตซึ่งซุนก็เป็นหนึ่งในเคสแบบนี้ด้วยเหมือนกันแต่ถ้าถามว่าการเป็นขันทีหรือว่าการตอนเนี่ยทำหลังจากวัยเจริญพันธุ์หรือว่าโตไปแล้วได้ไหมคำตอบก็คือได้แต่มันจะเสี่ยงกว่าคือจากข้อมูลอัตราการเสียชีวิตของการตอนเมื่อพ้นวัยเจริญพันธุ์แล้วเนี่ยมันจะสูงถึงหนึ่งในสามเลยนะคือจากข้อมูลก็บอกต่อว่าขันทีที่ยังไม่เคยรับรู้ความรู้สึกหรือว่าความต้องการทางเพศ อาจจะใช้ชีวิตลำบากน้อยกว่า ขันทีที่เคยรับรู้รสชาติไฟปรารถนาทางเพศมาก่อนแล้ว คืออารมณ์เหมือนเด็กที่โตมารู้จักกับอินเทอร์เน็ตแล้ว เมื่อต้องอยู่ในโลกที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ก็อาจจะใช้ชีวิตลำบากกว่า ถ้าเทียบกับเด็กที่ไม่เคยรู้จักอินเทอร์เน็ตมาก่อนเลยแบบนี้เหรอ แต่อีกหนึ่งคำถามสำคัญเลยก็คือ เมื่อถูกตัดหรือว่าตอนออกมาแล้วเนี่ย เอามันไปไว้ที่ไหนต่ออะเขาก็จะเอาใส่ขวดแก้วหรือว่าโหลแก้วที่มีน้ำยารักษาสภาพไม่ให้เน่าเปื่อย ซึ่งจริงๆมันก็คือการดองนั่นแหละ รวมถึงมีการติดชื่อแล้วก็วันเดือนปีในการตอนเก็บไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งจริงๆก็งงเหมือนกันนะในกรณีซุนน่ะว่าเอาไปผัดกับกระทะทำไมกันนะ ในส่วนของโหลแก้วก็จะคืนให้กับขันทีคนนั้นๆเมื่อพ้นตำแหน่ง ถามว่าคืนให้ทำไมมันเอาไปต่อไม่ได้อยู่แล้ว ให้เก็บเป็นที่ระลึกเหรอคือเขามีความเชื่อที่ว่าเมื่ออดีตขันทีผู้นั้นเสียชีวิตก็ต้องเอาโหลแก้วที่มีกล่องดวงใจฝังรวมลงไปกับศพด้วยเพื่อชาติหน้าจะได้เกิดมาได้มีอวัยวะแบบครบสมประกอบ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในกรณีของซุนที่โดนเอาไปเผาทำลายอ่ะคิดดูว่าต้องปวดใจแค่ไหนคือชาตินี้ไม่มีอวัยวะส่วนนั้นแล้วก็ไม่เป็นไรยังคาดหวังว่าชาติหน้าฉันอาจจะมีแต่ไอความเชื่อความหวังที่ว่านั้นถูกทำลายถูกเผาไปแบบต่อหน้าต่อตา แต่จริงๆเหล่าบรรดาขันทียุคโบราณเนี่ยก็มีความเชื่อแปลกๆอยู่เหมือนกันนะว่าอวัยวะสำคัญส่วนเนี้ยมันจะสามารถงอกออกมาใหม่ได้จะเรียกว่าเป็นการทดลองหรือว่าเป็นกิจกรรมทางเพศอย่างหนึ่งก็ได้อะคือเขาเชื่อว่าอวัยวะสำคัญที่สูญเสียไปนั้นจะสามารถกลับคืนมาได้ตามความเชื่อมโยงเข้ากับเรื่องของพลังหยินหยาง โดยเชื่อว่าต้องใช้ผู้หญิงมากระตุ้นส่วนที่เป็นบาดแผลหรือว่าส่วนที่โดนตัดไปแล้วนั่นแหละกระตุ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อได้รับรู้ถึงความรู้สึกซาบซ่าเลือดสูบฉีดอย่างยาวนานและต่อเนื่องแล้วเชื่อว่าก็จะเกิดพลังที่เรียกว่าหยางจะช่วยให้ร่างกายนั้นฟื้นฟูอวัยวะใหม่ออกมาได้มันก็เป็นความเชื่อของคนในยุคนึงอะนะคือมันก็ไม่ผิดที่คนเราจะมีความหวังปะ แต่ในอีกมุมนึงมันก็เลยทำให้เหล่าบรรดาสตรีเพศพบกับความทรมานอย่างแสนสาหัสไม่ว่าจะเป็นการใช้งานอย่างไม่หยุดหย่อนจากเหล่าบรรดาขันทีเพื่อมากระตุ้นพลังหยินหยางที่ว่านี่แหละรวมถึงยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งเรื่องการฟื้นฟูอวัยวะที่ได้รับความนิยมในจีนเลยก็คือการใช้สมองสดๆของมนุษย์มาเป็นตัวช่วยโดยขันทีรุ่นใหญ่ก็จะมีอำนาจในการสั่งตัดศีรษะหรือว่าตัดหัวเชลยศึกหรือว่าอาชญากรก็มักจะสั่งให้เปิดศีรษะและนำชิ้นส่วนจากสมองมาให้ในขณะที่มันยังอุ่นๆอยู่อะคือถ้านี่เรียกว่าสยองแล้วนักวิชาการจีนเขายังระบุว่ายังมีสูตรยาต่างๆที่ใช้ชิ้นส่วนหรือว่าอวัยวะภายในของมนุษย์นำมาปรุงยาอีกซึ่งเดาว่าไอ้ชิ้นส่วนที่ว่านั้นน่ะมันก็ต้องมีไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงที่อยากให้งอกอะแน่นอนน่ะซึ่งตามบันทึกแล้วไม่มีขันทีคนไหนในประวัติศาสตร์ประสบความสำเร็จในการทำให้อวัยวะในส่วนนั้นงอกออกมาใหม่ไม่ว่าจะวิธีใดๆก็ตามซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วป่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ และถ้าคิดว่าคอนเทนต์นี้น่าสนใจพอ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นหนึ่งในน้ำหล่อเลี้ยงของช่องนี้ให้หน่อยนะ แล้วกลับมาเจอกับคอนเทนต์แบบนี้ได้ใน TheHardcoreStory เรื่องโหดแต่มีสาระ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันครับ